นะเจ็ดแปดหมื่นนะนะ
ฤาษี
นั่นคือบองลังบูมเจ็ดจัดเลย
อืมในช่วงก่อนหน้านี้หน่อยเออ
เต็มที่ แล้วเขาก็ลดลงลดลง
อือฮึ
นั่นแหละลูกนี่คือพรหมฤาษีนี่คือมัคควานรังสรรค์
ไหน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 
มัคควานรังสรรค์ผ่าแล้วกลายเป็นพรหมฤาษีแผง
อืม
อืมสวยเนาะ
แผงเป็นพรหมฤาษีพรหมฤาษีก้านแดงค่ะ
อืม อือฮึ
แต่ไอ้เจ้านี่ก้านไม่แดง
ก้านดำเหรอคะ
ก้านก้านแบบนี้
อือฮึ
อืม
แล้วผ่าอีกทีหนึ่งกลายเป็นสกะนิมิต
น้ำตาล อืม
นี่
อุ๊ยก็สวยนะ
นี่สกะนิมิตเพราะฉะนั้นบอลสามต้นนี่ไปจาก
มีลุ้นตลอดเลย
อือฮึ
ตัวนี้ ตัวที่สองแผงไปนี้
อือฮึ
ตัวที่สามแผงไปตัวนี้
อ๋อื
อ ม
แสดงว่าที่บ้านนี่เราจะเป็นมัคควารังสรรค์ล้วนๆเลยเพราะก้านดำปีเลยเนี่ย
แต่แพง
นั่นใช่
อือ
นั่น
เพราะว่า
ฮึ
ใช่
รังสรรค์จะเป็นสีดำ
อือฮึ
ถ้าก้านแดงเมื่อไหร่เป็นพรหมฤาษี
พรหมฤาษี
อ
อือฮึ
สวยเนาะพรหมฤาษีเนาะ
ืม
หลักการนิมิต
สักนิมิตก็สวยสวยหมดอ่ะออกไปแล้วก็ดีใจ
อะฮะ สมัยที่เลี้ยงตั้งแต่ปี
ชัด
21 มาเรื่อย ๆ นี่ ร เริ่มเลี้ยงในตู้หรือยังคะ หรือว่ายังไม่เริ่มเลี้ยงในตู้?
เออเลี้ยงสิลูก
สมัยสมัยนั้นเขาก็เลี้ยงในตู้กันแล้วใช่ไหมคะ?
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อ๋อ
เพราะเพราะว่าเป็นบอลในตู้มันจะโตไว
ค่ะ อะฮะ
แล้วเราไม่ต้องดูแลอะไรมันไง
ๆ ค่ะ อือฮึ
ป้ามันอยู่เป็นอาทิตย์
มันก็อยู่ของมันได้
มันก็อยู่ของมันได้ อยู่
น้ำเนิ้มก็ไม่ต้องรดเลยเพราะอยู่ในตู้อยู่แล้ว
ค่ะ จ้ะ ดูแดดแดด
ค่ะ
เพราะว่าแดดเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า
ค่ะ
แดดเนี่ย อันนี้ใช้สแลน
ค่ะ
ต้องเป็นแสแลนดำ
หกสิบเปอร์เซ็น
อา แสดง 60%
แล้วไอ้ที่มันม้วนอยู่นะคือสแลน
ค่ะ อะฮะ
เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นป้าสามารถที่จะถ้ามันร้อนจัดใช่ไหมเมษา
อะฮะ ค่ะ อะฮะ
ป้าก็ดึงลูดไอ้ไอ้ไอ้นี่มาดึงเจ็ดสิบ
ดึง 70% เนี่ยมา
ออกมา
อะฮะ
แล้วก็ม้วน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 ไอ้หกสิบ
ประทับใจ
อะฮะ
ม้วนไอ้หกสิบขึ้นไปแบบลงมา
ๆอ๋อ
อะฮะ
เราไม่ได้ใช้หกสิบตลอดไม่ได้ใช้เจ็ดสิบตลอด
นี่ไงนี่นี่ไงถึงบอกเอาไว้ป่ะแต่เดี๋ยวเช้ามาคุณป้าต้องว่าเรา
แล้วใช้ยังยังไงแล้วลูก
อือฮึ
แน่เลยอะ
อือฮึ
มันโย่งมากอ่ะ
อา สีดำนี่คือ
อืม
70 อันนี้ 60
มันก็เป็นที่ว่าแดดเออเราเลี้ยงอะตู้เล็กเปล่า
อื ม อือฮึ
ตู้เล็กตู้เล็กครับ
แล้วไม่ได้ตู้เล็กเขาจะบีบ บีบ แล้ว
เพราะว่าผมเพิ่งจะสั่งตู้ใหม่มาเองป้า
นี่ไงมันเป็นแผ่นแผ่นไอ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 สมาร์ทบอร์ดอะลูก
กะ อือฮึ
อ่ะฮะ
เลี้ยงทุกครั้ง ป้าจะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ด
อือฮึ
อืม
อือฮึ
แล้วเอ่อเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานั่นคือ
อือฮึ
แฟนอยู่ทำด้วยไม้เขาทำเขาเองนะไม่ใช่จ้างไม้หรอก
อือฮึ อือฮึ
เป็นประมงอำเภอ
แผ่นสมาร์ต
ก็
แผ่นสมาร์ตบอร์ด
ทำเอง ทำแล้วต้องให้ป้าขึ้นไปนั่งได้นะ
อือฮึ ๆ
ต้องแข็งแรง
เพราะเพราะว่าป้าขัด
อืม
ป้าตัวเล็ก
เราต้องขัดพื้น เราต้องเอาออกเราก็ขัดให้เขา
ขัดพื้นขัดพื้นเนี่ยเขาขัดแล้วเนี่ย
อะฮะ แล้ว แล้วขัดเดือนละครั้งเหรอคะ
ขัดบ่อย
หรือว่ายังไง?
แล้วแต่ถ้าเป็นเมือกแบบอย่างนั้นนะมันไม่น่าดูแล้วอ่ะ
อ๋อ ก็คืออย่าให้เป็นน้ำเมือกแบบนี้อือฮึ
จ้า และดูไม่สวย
มันควรจะเป็นแบบนี้ ส
จ้า
เอออยากอยากอยาก
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วเป็นแบบนี้ ก็คือเราก็ควรล้าง อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเรา
จ้า
ควรขึ้นไปล้างแล้วก็ไปขัด
ให้ดีกว่า
ทีนี้ทีนี้
ถ้าเราทำได้เนาะอืม
ตอนนี้ในกรณีที่ป้าตัวเล็กไง
ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อนี่มันเขาแล้วก็อย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่ อะฮะ ๆ ๆ
อื
มันเดี๋ยวนี้มันมีแปลงที่มันยาว
แล้วแล้วเราเลี้ยงยังไงมันถึงจะไม่ ส สูงชะลูดตูดปอดไปโดยที่แบบสูงไปอย่างเดียวอะป้า
ต้องดูว่า
ค่ะ
ไล่เบอร์กระถางเวลาเลี้ยงนะ
อ๋อ ค่ะ อะฮะ
นี่คือสี่นิ้ว
อือฮึ
สี่นิ้วเต็มแล้ว
ค่ะ
ลากก็จะออกมาทางก้นเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้เลย
อือฮึ
อ้าวไม่เจริญซะแล้ว
นี่นิ้ว
อะฮะ
เปลี่ยนเลย
ค่ะ
นี่สงสัยถ้าคุณป้าไปดูบอลที่บ้านนี่สงสัยโดนดุเต็มเลยเรา
อือฮึ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
อือฮึ
ไล่เบอร์ขึ้นไป ไล่ไล่ขึ้นไป
สี่หก
ค่ะ
จากนี่จากนี่มาเล็กกว่านี้ก็ได้
แปด สิบป้า
แต่อันเนี้ย
อืมอือฮึ
โอเคเลย รู้ไหมว่าป้าทำไมใช้กระถางแบบนี้
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ลุงบุญมีเพชรดีอ่ะ
ค่ะ
แกเป็นคนผสม
อือฮึ
เป็นบรมครูเลย
ค่ะ
ครับ
ผสมในเมือง
อือฮึ
ผสมตับวิรชนเกือบทุกต้น
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปซื้อบ้านแกแกอยู่นนทบุรี
ๆแกยังอยู่ไหมเนี่ย
อือฮึ
ตายนานแล้วจ้ะ
อือฮึ
นี่ป้ากำลังถ่ายทอดแล้วเนี่ย
สมัยที่สองแกก็ไม่อยู่แหละ
อือฮึ
ได้รับวิชาจากแก
ค่ะ
อ่า เราเป็นคนซื่อสัตย์ไง
ค่ะ
แต่คิดเงินผิด ว่าลุง
อือฮึ
ลุงคิดผิดค่ะ หนูต้องให้ลุงอีกสองร้อยห้าสิบ
อือฮึ อือฮึ
เลยแกก็ยกในเมืองให้เลย ซึ่งแกแกหัวแกอะบอนต้นตับนี่มีสิบเอ็ดต้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ปล่อยไปทีละสองต้นสามต้น
ค่ะ
ในเมืองยังไม่ปล่อย แต่มาอยู่ที่ป่าแล้ว
อา อะฮะ
ให้มาบอกว่าหนูอยากไปขายนะ
อา
เอาไปทำแม่พันธุ์
อะฮะ ๆ
มาถึงเราก็โอ้ยไม่ค่อยมีตังค์เนาะขาย ขายให้เทศมนตรีที่อยุธยาไปพันสาม
ค่ะ อะฮะๆ อะฮะ
พันสามสมัยนี้มันก็เยอะนะ
ๆ ใช่
พันสามเยอะตายแล้วดังแล้ว ดังแล้วไปขอเขาคืน
ไม่มีต้นแม่แล้วอะฮะ
เขาก็ให้
ขอให้
เออ ค่อยยังชั่ว
เขาก็ให้เออให้มาตอนนี้เองพวกกรุงเทพรู้แล้ว
อือฮึ
ว่าบอลออกตลาดแล้ว
ค่ะ
แล้วเรามีอยู่กับเรา
อัน เรามีอยู่กับเรา
อะฮะ
นี่เลยเจ้าของใกล้ทองประเสริฐเนี่ยเขาชื่อประเสริฐมาที่บ้านเลย
ค่ะ
เฉาะเดี๋ยวนั้นเลยมากันหลายคน
อะฮะ
พลังใหญ่ ๆ ในในกรุงเทพมาหลายคน
อะฮะ
ก็มีพี่รัตดาปิ่นทอง
ค่ะค่ะ
เขาเป็นเจ้าของบอลปิ่นรัต
ค่ะ อะฮะ
ก็มา
อะฮะ
เฉาะเดี๋ยวนั้นเลยลงเที่ยวละหกร้อยห้าสิบไปเลย
อือฮึ
โอ
ๆ
้
ก็ถึงบอกไงว่า อันเนี้ยคุยกับคุณป้าไปแล้ววางแผนที่จะทำสมุทรปราการ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะอือฮึ
เพราะว่าคือเราเราไม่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 สามารถผสมได้ แต่ว่า
อืม
ก็จะมีแค่เราสองคนที่มีใช่ไหม
อือฮึ
ใช่เราก็จะคุย
มันเริ่มจากจากตรงนั้นมา
เราก็จะคุยกับคุณป้าว่าคือ
อืม
concept เนี่ยป้าก็บอกเออเรา concept ดีนะเพราะว่าสมุทรปราการมันเป็นแบบนี้ไงเพราะสมุทรเจดีย์
เออ
อือฮึ
อ่า
เพราะนั้นจะเป็นบอลอื่นไม่ได้
อือฮึ
อ่า
ต้องเป็นตัวเนี้ย
ต้องดูนะ
ก็เลยโอ้
อันเนี้ย
ยดีใจได้มาเจอละ
ขุนช้างเนี่ย
ถ้าป้าสมุทรปราการขายหมดป้าก็บอกว่ามาซื้อที่คุณโอนะคะ
อ่า ไม่ยังไม่ขายที่ลูกแล้วปล่อยปล่อยพร้อมกัน
ถูก
อือฮึ
อันนี้
ไทยวิจิตร
คุณป้าบอกทำยากมาก เราเข้าใจแล้วว่าทำไมราคามันขนาดนั้น
โอ้ ลม ลมหกเนี่ยนะ
ใช่ จริง ๆ มันไม่เห็นสวยเลยป้าทำไมมีคนเขาชอบด้วยเหรอ
อ้าว มันมันมันบอลในตับไงลูก
มันมี มีความแปลก
ใช่ตับคุณช้างคุณ
อ๋อ
แล้วเป็นเป็นตัวเอกของเรื่อง
แผนเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้โห
เออเออ
อือ
ใช่
เอออ๋อ
เป็น
ฮึ
ใช่
ตัวเอกของเรื่องแล้วรูปร่างเขาก็เข้าใจตั้งชื่อเนาะ
คุณช้าง
อือฮึ
คุณช้างลุ่มลมหุบเลย
อ้าว ที่จริงเขาชื่อขุนช้างเฉยๆนะ
อือฮึ
แต่คนไปเรียกแบบนั้นเอง
เพราะมันหุบ
เอามันหุบ
เพราะเพราะว่าเขาหัวหัวเขา
หัวเขาล้าน
อืม
บุบๆอย่างนั้นแหละ
อ๋อมันเป็นรูปทรงหัว
แล้วถ้าหนูเจอขุนแผนก็จะไม่เจอต้นแม่เสร็จแล้วเจอแต่ต้นลูก แต่ต้นลูกก็ฉายแววออกมาแล้วนะว่าเขาสวย นี่ไง
ไหนขอชมขอชม
เขามีหน่อให้หน่อนึงพวกกระจ้องเลยเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้ว เหลือแต่
อืม
พวกคุณมานี่ไม่เหลืออะไรให้พวกหนูเลยนะเนี่ย
ลูกค่ะ ลูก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 ซึ่งเขายังลูกค้ายังไม่เอาไป
เอ๊ะคุณป้ามีพระนครยังนะคนครั้งที่แล้วที่ถามผมก็ลืมไปละ
โอ้ยนี่เป็นฝูงเลยนี่ลูกฟอร์มสวยด้วย
ไหน
นี่ป้าแผงตัดแล้วแผง
โอ้ย
จากขุนศรีอ่ะผ่าขุนศรีแล้วกลายเป็นธนคร บอนต้นนี้สามต้นสองต้นนี่นะ
คุณป้าสอนมาแล้วว่าบอลแผงของพระนครจะแฝงกับสองต้นนางไหมกับคุณศรีวิชัย
นี่ไง นี่ไง
อุ๊ยสวยจังเลยทำไมผมไม่เห็นสวยอย่างนี้บ้างอะ
เนี่ยแหละบ้านเลี้ยงบอนฟอร์มสวย
อืมสวยแต่เด็กเลยเนาะ
เดี๋ยววันนี้ป้าอย่าลืมนะป้าต้องสอนทำฟอร์มก่อน
จ้า ก็เอาใส่เข้าไปในกระถางเดียวกัน
กี่ต้นเหรอป่ะ
หลายต้นสองเอ่อกระถางใหญ่ก็หลายต้นหน่อย แล้วเดี๋ยวเขาก็โต
เออถามป้าหน่อยสิว่าอีบอลเหลืองเนี่ยทำไงให้มันโตผมอะมีบอลเหลืองอยู่สามสี่ตัวแล้วมันก็ไม่เคยโตเลยอะ
นกสวย
อย่าแดดจัดลูก
ยาแดดจัด
แดดแดดรับแค่สามสิบห้าเปอร์เซ็น
ผมป้าอันนี้ใส่ต้องเอาออกมั้งเพราะว่าลาแล้วคุณป้า
ไม่เป็นไรลูกไม้ไม้ค้ำไม้ค้ำลาไม้
อ๋อลา ไม่เป็นไรไม่ลานี้
ไม้อะลูก อันนี้ป้าไม่เหลาเองอ่า.